วันนี้เรามีเวลาจะมารีวิวให้ฟังใน guideline ของสมาคมโรคไตนะคะ เป็นข้อห้ามสัมบูรณ์และข้อห้ามสัมพัทธ์ของการล้างไตทางช่องท้องค่ะ มาที่แนวปฏิบัติที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เป็นข้อห้ามสัมบูรณ์สำหรับการล้างไตทางช่องท้องนะคะ ถ้าตาม evidence base เนี่ยก็คือ not graded นะคะ ผู้ป่วยต่อไปนี้ห้ามทำ พี ดี โดยเด็ดขาดนะคะ มีอยู่ หก อันนะ อันที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยที่มีผนังหน้าท้องเปิดไม่สามารถค้างน้ำในช่องท้องได้นะคะ เราก็ยกตัวอย่างเป็น omphalocele แล้วก็ gastro gastroschisis นะคะ แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ อันที่สองคือผู้ป่วยที่พิสูจน์ว่ามีพังผืดภายในช่องท้องอย่างรุนแรงนะคะ ข้อที่สามคือผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันว่ามีการสูญเสียการทำงานของเยื่อบุช่องท้องจากพังผืดนะคะ Documented loss of peritoneal function from fibrosis นะคะ ข้อที่สี่คือผู้ป่วยที่มีสภาพจิตบกพร่องอย่างรุนแรงที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้ และอาจกระทบต่อการรักษาด้วยการทำ พี ดี นะคะ ซึ่งได้รับการยืนยันจากจิตแพทย์นะคะ อันที่ห้าคือผู้ป่วยที่มีช่องทางติดต่อระหว่างช่องท้องกับช่องปอดนะคะ Pleuroperitoneal fistula ที่ไม่สามารถผ่าตัดแก้ไขได้นะคะ อันที่หกก็คือผู้ป่วยที่มีไส้เลื่อนบริเวณหน้าท้องถุงอัณฑะที่ไม่สามารถผ่าตัดแก้ไขได้นะคะ Inoperable abdominal wall hernia หรือ inguinal hernia นะคะ มีคำชี้แจงและเหตุผลนะคะ ในประเด็นของผู้ป่วยที่มีพังผืดในช่องท้องอย่างรุนแรงจากเคยผ่าตัดใหญ่ช่องท้องมาหลายครั้ง หรือเคยมีการแตกทะลุของอวัยวะภายในช่องท้องอย่างรุนแรง และได้รับการพิสูจน์ด้วยการ ถ่ายภาพทางรังสีนะคะ รวมถึงผู้ป่วยที่เคยทำ พี ดี มาก่อน และได้รับการตรวจยืนยันว่ามีปัญหาพังผืดภายในช่องท้องนะคะ วงเล็บ peritoneal fibrosis เนาะ ตามมาจากการทำ peritoneal dialysis มาระยะหนึ่งนะคะ โดยดูจากผลการทดสอบเพชรนะคะ หรือจากภาพถ่ายทางรังสีเนี่ย ก็ไม่ควรจะแนะนำให้ทำหรือกลับมาทำ พี ดี อีกนะคะ ยกเว้นมีข้อห้ามในการทำ hemodialysis นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีจิตบกพร่องอย่างรุนแรง คือได้รับการยืนยันจากจิตแพทย์ก็ไม่แนะนำให้ทำการรักษาด้วยวิธีนี้นะคะ มาที่แนวปฏิบัติที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ข้อห้ามสัมพัทธ์สำหรับการทำ พี ดี เนาะ อันนี้ evidence base เนี่ยเป็น not grade นะคะ ผู้ป่วยต่อไปนี้แนะนำให้ทำ พี ดี ด้วยความระมัดระวังหรือพิจารณาการทำ พี ดี เป็นลำดับรองลงไปนะคะ คนแรกเนี่ยก็คือ หนึ่ง มีสิ่งแปลกปลอมในช่องท้องก่อนเริ่มทำการวางสายน้อยกว่า หนึ่ง เดือน อาทิได้รับการผ่าตัดใส่หลอดเลือดเทียมในช่องท้องหรือใส่ ventriculoperitoneal shunt นะคะ ข้อที่สอง มีไส้เลื่อนขนาดเล็กหรือมีช่องทางติดต่อระหว่างช่องท้องกับช่องปอด หรือกับถุงอัณฑะที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ข้อที่สาม คือมีน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะ ข้อที่สี่นะคะ มีโรคลำไส้อักเสบติดเชื้อเรื้อรัง เช่น recurrent diverticulitis นะคะ ข้อที่ห้านะคะ รอยโรคผิวหนังที่ผนังช่องท้อง และผิวหนังบริเวณตำแหน่งที่จะใส่สายนะคะ ข้อที่หกนะคะ มีท่อเชื่อมต่อจากในช่องท้องสู่ภายนอก เช่น gastrostomy colostomy หรือ ileostomy นะคะ ข้อที่เจ็ด มีภาวะทุพโภชนาการขั้นรุนแรงและยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ข้อที่แปด มีก้อนขนาดใหญ่ในช่องท้อง หรือมีอวัยวะในช่องท้องโต จนไม่สามารถทำการรักษาด้วย พี ดี ได้อย่างเพียงพอตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะ ข้อที่เก้า ไม่มีผู้ดูแลหรือญาติช่วยในการทำ พี ดี ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถทำ พี ดี ได้ด้วยตนเองนะคะ เช่นอัมพาตแบบทั้งตัว พิการทางสายตา วงเล็บได้รับการยืนยันจากจักษุแพทย์ พิการแขนหรือมือทั้งสองข้าง หรือมีความบกพร่องด้านสติปัญญา mental retardation ต้องมีเอกสารรับรองการประเมินของจิตแพทย์ กุมารแพทย์พัฒนาการเด็กหรือนักจิตวิทยานะคะ คำชี้แจงและเหตุผลนะคะ ภาวะต่างๆ ดังกล่าวข้างต้นเป็นภาวะที่แนะนำให้ทำ พี ดี ด้วยความระมัดระวัง หรือแนะนำการทำ พี ดี เป็นสำคัญ เอ้ย เป็นลำดับรองลงไปนะคะ เนื่องจากมักให้ผลลัพธ์การรักษาที่ไม่ดี อาทิทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย เช่น กรณีที่มีการอักเสบเรื้อรังของลำไส้ หรือที่ผนังช่องท้อง และผิวหนังบริเวณตำแหน่งที่จะใส่สาย ผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกายจิตใจหรือสติปัญญาทำให้ไม่สามารถทำ พี ดี ได้ด้วยตนเอง และไม่มีผู้ดูแลหรือญาติช่วยในการทำ พี ดี นะคะ ผู้ป่วยที่มีภาวะขาดอาหารขั้นรุนแรงแนะนำให้ได้รับการดูแลแก้ไขภาวะดังกล่าวอย่างเหมาะสม เนื่องจากการทำ พี ดี จะทำให้มีการสูญเสียสารอาหารเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ผู้ป่วยที่ร่างกายอ้วนมากก็มักจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดและเกิด Exit Site Infection ได้ง่าย และอาจจะฟอกของเสียได้ไม่เพียงพอ จึงแนะนำให้ทำการบำบัดทดแทนไตด้วยวิธีอื่น หรือใช้เครื่องล้างไตอัตโนมัติเป็นตัวช่วยขึ้นกับสิทธิการรักษาและภาวะทางเศรษฐกิจที่ต้องมาพิจารณาร่วมด้วยนะคะ